สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเปิ้ลนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนการคิดเลขในใจโดยใช้เทคนิคการบวกครบ 10 ค่ะ เรามาทบทวนการบวกครบ 10 ด้วยกันค่ะ1บวก9มีค่าเท่ากับ 10 2บวก8มีค่าเท่ากับ 10 3บวก7มีค่าเท่ากับ 10 และ4บวก6มีค่าเท่ากับ 10 จำได้ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เขาบอกว่า9บวก7มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากว่า 9 ตัวนี้นะคะ ต้องบวกอีก 1 ถึงจะมีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ เราก็ดึง 1 ออกมาจาก 7 7 ก็เลยเหลือ 6 ดังนั้น 10 บวก 6 เป็น 16 ค่ะ ต่อไป 8 ตัวนี้บวกอีก 2 มีค่าเท่ากับ 10 เราดึง 2 ออกมาจาก 6 6 เหลือ 4 10 บวก 4 เป็น 14 ค่ะ 7 ตัวนี้บวกอีก 3 มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ดึง 3 ออกมาจาก 5 5 ตัวนี้จะเหลือ 2 10 บวก 2 เป็น 12 ค่ะ 8 ตัวนี้บวกอีก 2 จะมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ดึง 2 ออกมาจาก 8 ตัวนี้ 8 ก็จะเหลือ 6 10 บวก 6 เป็น 16 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 7 บวก 6 ค่ะ 7 บวกอีก 3 มีค่าเท่ากับ 10 ดึง 3 ออกมาจาก 6 6 เหลือ 3 10 บวก 3 เป็น 13 ค่ะ 9 บวกอีก 1 มีค่าเท่ากับ 10 ดึง 1 ออกมาจาก 8 8 ก็จะเหลือ 7 10 บวก 7 เป็น 17 ค่ะ 7 บวกอีก 3 มีค่าเท่ากับ 10 เราดึง 3 ออกมาจาก 7 7 ก็จะเหลือ 4 10 บวก 4 เป็น 14 ค่ะ 9 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 10 เราดึง 1 ออกมาจาก 9 9 เหลือ 8 10 บวก 8 เป็น 18 ง่ายไหมคะ?